อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็แหล่ผ้าร้อยสิบห้า วันนี้น้ำพาแฟนคลับแฟนช่องมาอยู่ที่ บ้านคนนอนนาครับพี่น้องครับ มาฟังว่า หลังจากปล่อยแนวทางออกไปแล้ว ฝันดีบ่ รูปแบบแนวทางความฝันเมื่อเช้าไปบอกพี่น้อง ว่าฝันดีดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ข้าเจ้า พาไปเอาของอย่างบ่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางคนนอนนา ว่าฝันดีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะใกล้มือใกล้เว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเหลือเวลาอีกวันนี้วันที่สิบสี่แล้วพี่น้อง สิบห้าสิบหกเหลือเวลาอีกมือหนึ่ง เหลือเวลา วันที่สิบห้าวันที่สิบหกพี่น้องก็คือจะหากันแล้วล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ว่ารูปแบบแนวทางแต่ละสำนัก ก็ หยอดใส่โค้งสุดท้ายเบิดแล้ว วันนี้ คนนอนนา ฝันเพิ่มเติมจังไหนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนหลายคนก็ถาม หลังจากที่ แนวทางที่เพิ่นตองวดมาให้ก็คือเพิ่นมาบอกฮอดบ้าน ผีนามาบอกฮอดบ้านนำมาฮอดบ้านนี่พี่พี่น้องนำมาบอกว่า แนวทาง สี่ห้าสี่หกเด้อว่าซั่นล่ะว่า บัดนี้ ก็เลย มาไหนๆเพิ่นก็ได้มาแล้ว ทางที่ทางญาติเองก็เลยได้นำข้าวปลาอาหาร ไปเลี้ยงเพิ่นอยู่หน้าบ่ละ ก็เลย อยากฮู้พี่น้อง อยากฮู้ว่า เลขธูป กับอัน คนเลขเพิ่นบอก มันจะตรงกันบ่ พอดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขธูปออกมาเมื่อนั้น สี่ ห้า ศูนย์ วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นมาบอกมาอีก เมื่อนั้นหลังจากจุดธูปแล้วแล้ว คนนอนหน้านอนอยู่บ้านอยู่นอนอยู่หน้าบุล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลากะ เพิ่นมาบอกว่าให้เอาศูนย์ขึ้นไปซึ่ง ก็จะเป็นศูนย์สี่ห้านะพี่น้องนะ แต่ว่าวันนี้ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวยินข่าวว่าฝันดีครับพี่น้อง เอาไปฟังไปบอกไปจากกับคนนอนนาแบบเพิ่นฝันแนวไหนพี่น้องเขาหอบอีหยังไม่เพิ่นอีก ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ บอกไลค์สียายห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปบอกไปจากกับคนนอนนาครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หลังจาก หลังจากเขาเขาไปเพิ่นว่าบอกยังก็กลับทางยังก็
กับทางศูนย์สามห้า
ฮะ
เออเออศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่
เออ
ไม่ตัวเดียวละ
ให้กลับขึ้นกลับลงหน่อยสิ
ละ
เราแรกมาบอก สิ
มาบอกสี่ห้าสี่หก
เออ
ก็เลย ก็เลยบอกเจ้า
เออ
สี่ห้าสี่หก
เออ
เจ้าเลยไปพากันไปเรียกมันนั่นนะ
เออเออ
ก็เลยเอ้ จุดธูป
เออ
เรียกว่าตัวนี้ละ
เออ วันนี้คือว่าฝันอีหยังก็เขาหอบอีหยังไปเอาช่องอีหยังก็
เขาพาไปเอา ท้องใน นั่นพุ่นน่ะในโบสถ์เก่าในหยังพุ่นน่ะ บ่มีคนฮู้จักกันเด้
ในในฝันบ่ฮู้จักกันเลย
แต่แค่ เขาให้เรียกคนไปเอาพาไปเอาเขาว่าร่างกายบ่แข็งแรงเขาบ่ให้เฮ็ดหยัง ท้องเขาก็บ่ให้หาบเขาให้ย่างนำหน้า
อืมเขาว่าเขาร่างเขาว่าเจ้าน่ะร่างกายบ่แข็งแรงอยู่แล้ว
อืม
ในฝันน่ะ
อืม
ก็เลยบ่เห็นนะ
จะไป เขาให้ย่างนำหน้า
เออ
หาบมาเลยเด้อแต่การหาบนี่ ใช้ไม้สาวไม้เดียว
เออ
อันบางนึงอยู่นี่บางนึงอยู่นี่คนอยู่กลางมันหนัก บ่ได้ใช้หาบสี่เด้
โอ้
หาบสาม
หาบสาม หาบสามนั่นเลย คน ของช่องอยู่หน้าช่องอยู่หลัง
เออ
แล้วคนหาบอยู่กลาง
อืม
โอ้ วันนี้ ผู้ใดพาเป็นคนไปเอาเจ้าไปไปเอาหรือว่าเนี่ยเขาพาไปเอาเอง
ก็จะพาไปเอาเด้
โอ้โห
ไปเอาดิ ไปเอาบ่ยากเด้ก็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 แควเอาละเอียดเด้
ไม่ฝันนะ
ไม่ฝันนะ เอ้าคือเอาง่ายแท้แบบ
โอ้ เขาปอปอไปแพ้เขาอยู่น้ำน้ำอิฐน้ำหยางน่ะในในความฝันน่ะ
แม่น
มันเป็นโทษหรือว่าเป็นอยู่ใส่กับเปเอาอยู่ใส่กับ
อันอยู่ได้คล้ายๆโบสถ์เก่าอหย่างเก่านี่นะ คล้ายๆโบสถ์นี่แหละ
อืม
ไปขุดพ่ออหย่างนี่ บ่ได้ขุดดอก
อ่า
ไปพ่อกับไปพากันมันม้างเอารถ
โอ้
แล้วเขาว่าร่างกายเขาบ่แข็งแรง
อืม
เขาบ่ให้เขาเฮ็ดหยัง
อืม
ก็บ่ฮู้จักกันได้บทพระไปเอาน่ะ
เจ้าไปน้ำเขา
ไปนำเขา
อืม บ่ฮู้จักกันก็เพราะ แต่หากไปน้ำเขา
ไป ไปแล้วก็ เป็นเรื่องเป็นเล่าเด้
เออ เป็นเรื่องเป็นเล่าเลย ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าเลยสิ
แม่น โอ้ยาวพร้อม
อืม
พากันไต่สะพานไปหยังไป เขาสิท่าดูแลข้อยตลอดไหมโอ้แสดงว่ามีคนดูแลข้อย
อืม อืม ไปใช้มาใช้เขาดูแลตลอด
แม่น
สิยาสิหยังเขากับมีมีคนนาบนาบขางนาบหยังไปเลยดิ
บ่บ่บ่นาบข้างแต่ว่าบ่ให้ข้อยเฮ็ดหยังแค่ข้อยเอา
บ่
ข้อยไปเฮ็ดหยังบ่ได้บ่ถูกอีกเขาสิเบิ่ง
อืม
เขาสิดูแลนะ เขาสิช่วย
อืม เฮ้ยมันเป็นเลขของเขาหรือยังไงวะ
เขา
เขาเนาะ
อืมคอยว่าเขา
เออ เพราะว่าเบิ้งเจ้าแล้วเบิ้งมั่นใจก็หลายหลายรอบเลยนะวะ รู้เบิ้งจะมั่นใจกว่าทุกรอบ แนวทางที่มันบอกอยู่บ้านก็คือ สี่ห้าสี่หกเนาะ
ที่แรกเลยสี่ห้าสี่หก
อืม
ที่ลงไปหน้าน่ะ ไปจุดธูปเลยก็เลยกลับทางให้
อืม
เพราะส่วนมากก็ได้เลขเลย มันจะออกเลขกลับ
มันบอกออกตรง
แมนมันจะออกเลขกลับทุกงวดเลย
ๆอืม
ก็ได้ ศูนย์เก้ามาสิมันออกเก้าศูนย์
เออ
ออกสามเก้ามาสิมันออกเก้าสามหมด
อ๋อ
ก็เลยกลับให้เลย
อืม กะ สี่ห้าสี่หกสี่หนึ่ง สี่ห้า
สี่ห้าสี่หกแล้วก็ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์สี่ห้านะ
สี่ ห้า
แมน
แล้วมันเป็นเลขถูก
แมน
แสดงว่าเลขยังอยู่หม่องเก่าเนาะ
แมน บ่จริงเลย
เออ บ่เปลี่ยนมายังเนาะ โอ้แล้วก็ฝันดีต่างหาก
ฝันดี คนมาพามาก่อนแบบฟังเลย บ่เคยเห็นเด้ มีแต่ร่างกายแข็งแรงทั้งนั้น ทั้งอ้วนผู้ใหญ่
แต่ว่าเจ้าของคนลาร่างกายบ่แข็งแรง
เออ
เขาเจ้าเลยบ่ให้เฮ็ดหยัง
แล้วเขาดูแลดีเลย เบิ่งก็ดีเฮ็ดจังซั่นจังซี่อย่าไปเฮ็ด ก็สิให้ข้อยไปเฮ็ด
อืม
บ่ให้ข้อยเฮ็ด จะหาบท้องข้อยยังบ่ได้หาบอยู่
อืมมีคนถามรบกวน
มีคนหามคนเขาให้ข้อยออกหน้า
อืม เอา ไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โค้งสุดท้ายของคนนอนนา หลายคนหลายคนถามหาหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดีบ่น้อ ฝันดี เนาะ
แม่น
คือว่าฝันดีเลยล่ะ
ดีจะบอกเพิ่นจังสี่ห้าสี่หกนำเนี่ย
อืม สี่ห้าสี่หกนั่นเนาะ
เพราะมันได้ขึ้นแล้วสี่ห้าสี่หก
อืม
ได้ไปได้เลขธูปก็เลยกลับทางให้
อืม เพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก่อนเพิ่นมาเฮ็ดมือจังไดจังไดก่อน
นี่ดิ
อ๋อ เฮ็ดมือหาหาเลย
เฮ็ดมือจังซี่เอ้าหา
อืม
เอาผู้ชายนี่ ผู้หญิงก็สี่ผู้ชายก็ห้า
อืม
เลยสี่ห้าสี่หกเลย
อืม เอาฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางคนนอนนาเนาะ อ่ะขอบคุณขอบคุณคนนอนนาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกท่าน นี่เป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางคนนอนนา เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี หลังจากตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งแล้วโค้งสุดท้ายก็ฝันดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝันมา เขาพาเพิ่นไปเอาทอง แต่ว่าเขาบ่ให้เราหาบให้เราเป็นผู้ย่างนำหน้าโดยตรงเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ถือว่าฝันดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนผู้นี้เนาะ เบื้องแล้วเบื้องลักษณะแล้วคือจะมั่นใจกว่าทุกงวดที่ผ่านมา วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกลับไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางนำคนนอนนาบอพี่น้องกลับไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แต่ในฝันเพิ่นก็ว่าแต่ร่างกายเพิ่นบ่สมบูรณ์อีหลีล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านในฝันเพิ่นก็ว่าเจ้าร่างกายบ่ดีบ่ให้เจ้าไปหาบบ่ให้เจ้าแบกให้เจ้าย่างนำหน้า ก็ถือว่าฝันดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ